เก้าเดือนออกมาทางไหนก็ไปอยู่ เป็นเวลาเดินเรียม เตอร์มอมเพคา นี่เราก็ไม่ได้นอนนอนก็ไม่ได้หลับข้าวก็ไม่ได้กิน เออต้องมีให้ให้ให้ดีนั่นนั่นน้อง ถ้าเรามอมยังไง เดี๋ยวคุยโฆษณาก่อน อ่ะ โฆษณา กินโอวัลตินอร่อยอร่อยแต่ไม่ติดเชื้อตัวปัจจุบันนี้ก็ไม่เยไม่ใช่ โทรศัพท์มันถูกดิดลบไปถูกลบวิดีโอไปทั้งหมด โดนลบไปแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรครับ เออมันไม่ใช่ใครอ่ะ หัวยิกหัวอยู่ฉันก็เอาทั้งนั้น แต่แต่แต่เตอ ปา ปารารารา ปรา ปราปรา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 รันตาไรตาราริดาดาริดาริดา ตารา เบื่อทองมาแม่มึงเป็นยังไงกว่า รู้ว่าแค่นี้ทุเรียนกินแล้วกินทุเรียนแบบนี้ไม่ได้ไอ้ทองบูเจ็บแก็บ ไม่เกี่ยวตาทางเราไม่เต็มทางให้ไม่ได้ไม่มาไอ้ทอง ไม่เกี่ยวตาทางไอ้ทอง ไม่เกี่ยวแบบนี้เราไปเต็มทางยอดทองอย่าทำแบบนี้ครับเออคือ เดี๋ยวนี้ยอดทองอยู่บ้านทำอะไรอ่ะ เออผมไปอยู่บ้านทำ ทำปลูกจีปรีครับจีปรี จีปรีมันคืออะไรอ่ะภาษากลางเขาเรียกว่าพัดเพชรอ่ะอ๋อ พิษเลวอ่ะ แล้วท่านพี่ยอดทองแล้วว่าจะกลับมาวันไหน